สวัสดีครับส่งของครับสวัสดีครับส่งของมีคนอยู่ไหมที่ส่งของนะครับใช่ครัาใช่หแลคนณ้สุบา่ดาบ่งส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 บง่งส่่งส่ง่งส่่งส่งส่อ่งส่่งส่งส่งย่ง่งโค่่ามงี่ อ่าก็ก็งห่น่ก็หลกกระสังอะไรกี้เด็กนดูลูกไปยาไปทางแต่กปงเร่ i ก๋กดูลูกก็อยาดูลูกได้แลก็อ่ดูลูกต่เลยกไปเปง่า้าลูกก็่ดูลูกแต่ก็แต่ขนแต่สกปอเบ้าเนยตไเราใหสั้งรกิาสร้างการดวกลน้ันก็ดูลูกรสางุไปักกบริษทางำมปแก่กไปง้ามมต่